เอ่อตามด้วยนะครับตามสทแต่ละเขตนะครับตามว่าที่สทด้วย นะครับมีผู้มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่าน ผู้นำสทเขตแต่ละเขตนะครับตามไปครับไม่ต้องไปลุ้นที่หน่วยแล้วนะไม่ต้องแล้ว นะครับ
เขตหนึ่งบางส่วนนะคะส่ง
เฮ้ย มาดูกระสุนครับ มามาเชิญเลย ถ่ายไปแล้ว
เอาตบมือเลยค่ะ
อ้าว เจอ
นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือขอเสียงตบมือค่ะ และทีมงานสมาชิกขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวหนองปรือทุกท่านนะคะ ปรือทุกท่านนะที่มาแสดงความยินดีกับทีมพลังหนองปรือเวอร์ชันสองของพวกเรานะคะ ขอบคุณ
เป็นหนึ่งคนนะครับ เอามาแล้วครับท่านอังคณารองนายก เอาดูนักการจ่ายไป
นะคะทุกรอยยิ้มนะคะความปลาบปลื้มใจในวันนี้พวกเราทีมพลังหนองปรือจะจดจำไว้ในหัวใจ ยินดีกันนะคะกับทีมงานพลังหนองปรือของเราทุกๆคนนะคะจะขาดไม่ได้เลยนะคะกับทุกคะแนนเสียงทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ
สามีรองอันอยู่ไหนครับแจ็คโหมดขึ้นมาพร้อม
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณจริงๆนะคะตบนานๆตบนานๆเลยค่ะตบนานๆนะคะ ขอบคุณมากนะให้มันดังกึกก้องไปเลยทั้งหนองปรือเลย
เอา เอาสมาชิกขนาดนู้นส้มมีอยู่แล้วผมเตรียมไว้แล้ว เอาเดี๋ยวกินให้ดูจริงๆฝากไปให้พี่เบียร์ลูกด้วยจะได้กินส้ม ส้มเน่า
ผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่กลุ่มพลังหนองปรือเข้ามาทำงานอีกหนึ่งสมัยนะครับ ก็ รับปากนะครับว่าหนองปรือนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจบครับ
อ่ะดูนะกินส้ม มันส้มมงคล พี่เบียร์กินยังนายกเมืองพัทยา พี่เบียร์ต้องกินก่อน เพราะผมกินให้ดูแล้วกินส้ม อ่ะเอา
ซ่อมสี่ปีสร้าง ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆที่ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่สี่ปีที่ผ่านมานะครับในการทำงานของกระผมพร้อมทั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือทั้งสามเขตนะครับในการทำงานที่ผ่านมานั้นถือว่าทุกคนนั้นทุ่มเท นะครับในการทำงานและสี่ปีนะก็ ถือว่าวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆที่ ให้ความไว้วางใจนะครับให้ผมได้ทำงานต่อในอีกสี่ปีที่จะ ทำงานต่อไปนะครับก็ ขอฝากบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่านะที่เราตั้งไว้สี่ปีซ่อมสี่ปีสร้างอีกสี่ปีที่จะเข้ามาที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจผมนั้นอีกเข้ามาบริหารงานอีกสี่ปีนั้นส่วนตัวผมแล้วก็พร้อมทั้งคณะสมาชิกสภาทั้งสามเขตนะที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกเข้ามานั้นเราจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องสานต่องานเก่าและก็สร้างงานใหม่ขึ้นมานะครับผมหวังอย่างนี้ว่าพี่น้องประชาชนนั้นคงได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่กลุ่มพลังหนองปรือที่จะทำให้เพื่อพี่น้องประชาชนชาวหนองปรือจริงๆนะครับนะถึงแม้สี่ปีที่ผ่านมาผมบอกตรงว่าผมเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยนะครับในการทำงานแต่ว่าผมเป็นคนพื้นที่นะครับตำบลหนองปรือเนี่ยซึ่งเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นพี่น้องประชาชนจะได้รับอย่างแน่นอนนะครับ บอกตรงว่าพี่น้องประชาชนนั้นเชื่อมั่นได้เลยว่าณอีกสี่ปีนั้นหนองปรือนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
อย่างไม่เป็นทางการเนี่ยค่ะ วันนี้ถือว่าการเลือกตั้งวันนี้เราถือว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปทำต่อจากนี้เพื่อพัฒนาให้กับพี่น้องชาวหนองปรือ สิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไรคะ
ครับก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองปรือทุกๆท่านนะครับนะที่ให้ความไว้วางใจกลุ่มพลังหนองปรือนั้นได้เข้าไปทำงานต่อสานต่อกับสิ่งที่ผ่านมาถึงบอกว่า นโยบายสี่ปีซ่อมสี่ปีสร้างที่ผมได้วางเอาไว้นะครับ นะก็อีกสี่ปีที่จะเข้ามานั้นก็ถือว่าเราต้องไปสานต่อในโครงการต่างๆนะที่ตามนโยบายที่เราได้วางเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานก็ดีหรือการศึกษาหรือความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะสี่ปีที่ผ่านมาเราได้วางไปแล้วนะครับและอีกสี่ปีที่พี่น้องประชาชนที่ได้เลือกผมในกลุ่มพลังหนองปรือพร้อมทั้งทีมงานเข้ามาบริหารงานเนี่ยเราจะสานต่อแล้วก็จะทำให้เมืองหนองปรือนั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่และมีความชัดเจนในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างในการบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานก็ดีนะครับในเรื่องของการศึกษาก็ดีความมั่นคงก็ดีนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะอยู่ในนโยบายที่เราได้วางเอาไว้นะครับถึงบอกว่าวันนี้นะครับกลุ่มพลังหนองปรือต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆที่ให้ความไว้วางใจ สำหรับกลุ่มพลังหนองปรือนั้นได้เข้าไปทำงานต่อและสานต่อก็ ส่วนตัวผมเองนั้นก็ถือว่าอีกสี่ปีจะเข้าไปนั้นผมขอคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่า สิ่งที่เราจะเข้าไปทำงานนั้นถือว่าเราต้องไปสานต่อที่เราได้วางเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงบอกหนองปรือนั้นสี่ปีที่ผ่านมานั้นมันไปในทิศทางที่ดีแล้วนะในการพัฒนาต่างๆบ้านเมืองของเรานั้นมีความเจริญนะจากที่ผ่านมานะครับถึงบอกอีกสี่ปีที่เข้ามานั้นผมเชื่อมั่นได้ว่าพี่น้องประชาชนจะต้องรักผมนายกคนนี้อย่างแน่นอนครับ
หายเหนื่อยไหมคะสำหรับผลคะแนนที่ออกมาในวันนี้อะค่ะ
ครับก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่จริงแล้วนะการเมืองท้องถิ่นนั้นในการเลือกตั้งตรงนี้พี่น้องประชาชน ไม่ได้โง่นะเพราะว่าพี่น้องประชาชนนั้นฉลาดนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถึงบอกผมทำงานมาสี่ปีนั้นในการทำงานผลงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเราทำให้หนองปรือจริงๆนะครับเราทำให้แล้วก็พี่น้องประชาชนได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับถึงเป็นวันละวันนี้นะครับที่มีการเลือกตั้งเนี่ยส่วนตัวผมเองนั้นผมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งนะครับถึงแม้จะมีการพรรคการเมืองเนี่ยที่จะเข้ามาบริหารงานที่มาจะมาแข่งขันนะครับแต่พี่น้องประชาชนนั้นคิดถูกทำถูกแล้วนะครับที่เลือกกลุ่มพลังหนองปรือขึ้นมา กลุ่มพลังหนองปรือนั้นเป็นกลุ่มมวลชนที่ เป็นคนท้องถิ่นพลังหนองปรือโดยแท้จริงนะครับไม่ขึ้นกับพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับเราทำงานด้วยกับพี่น้องประชาชนมีความชัดเจนทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่กับจะนำพาหนองปรือนั้นมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็จะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความสำคัญในตัวนี้นะครับก็ถือว่าอีกสี่ปีนั้นพี่น้องจากประชาชนของตำบลหนองปรือนั้นจะได้รับความแก้ไขปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจะสร้างความเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ